สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือเครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพนะครับของยี่ห้อ PHILIPS นะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องเปิดติดปกติหน้าจอแสดงผลปกติสั่งงานได้ปกตินะครับแต่ว่า ไม่ร้อนนะครับพัดลมไม่ทำงานด้วยนะครับลูกค้าแจ้ง เดี๋ยวพาเปิดเครื่อง test เครื่องดูครับ เปิดเครื่องครับ เลือกเมนูนะครับ ตัวนี้จะประกอบอาหารทำไก่นะครับ กด สตาร์ท ตอนนี้หน้าจอแสดงอุณหภูมิและเวลาในการประกอบอาหารนะครับ ไม่ได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ ปกติน่าจะได้ยินเสียงพัดลมทำงาน ด้านในหม้อไม่มีความร้อนเลยนะครับ อาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ยินเสียงพัดลมและก็ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมพาหาสาเหตุอาการเสียนะครับว่าสาเหตุอาการเสียเกิดจากอะไรก่อนที่ผมจะพาแกะเข้าไปด้านในเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่ง พลาสติกที่ใช้กดในส่วนของตัวสวิตช์ถาดก่อนนะครับ ตำแหน่งของพลาสติกนะครับที่ใช้กดสวิตช์เพื่อตรวจสอบในส่วนของตัวถาดใส่อาหารนะครับตามที่ผมวงกลมไว้เลยนะครับตัวนี้มีรอยแตกนะครับ น่าจะหักไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้พัดลมและก็ฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เมื่อเรารู้ได้ว่าพลาสติกที่ใช้ตรวจสอบในส่วนของตัวถาดนะครับ ตัวนี้หักแตก เดี๋ยวผมจะพามาดูตำแหน่งสวิตช์นะครับ ว่า ตัวพลาสติกตัวนี้ไปกดตำแหน่งไหนของสวิตช์ตัวเครื่องนะครับ มาดูตำแหน่งสวิตช์นะครับ ตามที่ผมวงกลมไว้เลย ตัวนี้เป็นสวิตช์วงจรไฟฟ้านะครับซึ่งจะมี พลาสติกยื่นออกมานะครับเพื่อไปกดสวิตช์ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง เวลาพลาสติกกดนะครับจะกดให้สวิตช์ขึ้น ได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าตำแหน่งสวิตช์ที่ตรวจสอบถาดอยู่ฝั่งไหนนะครับผมก็จะพามา test ระบบอีกครั้งหนึ่ง เสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้ผมจะเทสแบบไม่ใส่ถาดอาหารนะครับ จากนั้นกดเปิดเครื่อง กดเลือกเมนูนะครับ ตัวนี้จะทำไก่นะครับ จากนั้นให้ใช้ไขควงนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับแหลมๆกดสวิตช์เข้าไปครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์พลาสติกนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ แล้วกดสตาร์ทนะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับทำงาน ตามคลิปวิดีโอนะครับ เสียงพัดลม แล้วก็จะมีลมร้อนออกมานะครับ ด้านใน ฝั่งนี้คือสวิตช์ตรวจสอบถาดนะครับ ตัวนี้เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวลองปล่อยสวิตช์ดูนะครับ พัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับ ไม่ได้ยินเสียงพัดลม แล้วก็ฮีเตอร์ก็จะไม่ร้อน ลองใส่ถาดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเป็นถาด เครื่องก็จะกลับมาทำงานอีกนะครับ มีเสียงพัดลม เราก็รู้เลยว่าชุดถาดมีปัญหานะครับ เราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดถาดใหม่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับประสงค์ของเรานะครับ แต่ว่าชุดถาดตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าสภาพยังดี เราอยากให้เครื่องสามารถใช้งานได้นะครับ เราก็สามารถต่อตรงที่สวิตช์ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นเก่านะครับ จะไม่มีสวิตช์ตรวจสอบในส่วนของถาดอาหารนะครับ เครื่องรุ่นใหม่เขาจะทำมาเพื่อตรวจสอบสวิตช์ถาดอาหารนะครับ เราก็ ต่อตรงสวิตช์ทำให้เหมือนกับ เครื่องรุ่นเก่านะครับ ถ้าเราต่อตรงสวิตช์นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องวงจรนะครับ เพราะว่าวงจรก็ทำงานปกตินะครับ ตามที่เราตั้งไว้อุณหภูมิอะไรก็ปกติ เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แค่เราดึงในส่วนของตัวถาดออกมา แล้วพัดลมก็ยังหมุนอยู่ แต่การประกอบอาหารก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ผมจะพามาต่อสวิตช์ตรงด้านในของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้แจ้งลูกค้าแล้ว ลูกค้าแจ้งว่าถาด ค่อนข้างแพงและยังใหม่อยู่ ให้ต่อตรงสวิตช์ขั้นตอนแกะเครื่องนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกแข็งนะครับ แกะในส่วนของฝาด้านบนออกก่อนนะครับ ซึ่งฝาด้านบนนี้นะครับ จะไม่มีน็อตสักตัวนะครับ เป็นตัวล็อกพลาสติกนะครับ หรือใครจะใช้ในส่วนของไขควงแบนแกะก็ได้นะครับ แต่ด้านข้างนี้พยายามใช้ในส่วนของผ้านะครับรองก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ เราก็ใช้ในส่วนของตัวพลาสติก นะครับ เกี่ยวเข้าไปด้านในนะครับ จะไปเจอพลาสติกแข็งด้านในนะครับ ตำแหน่งด้านในนะครับที่เป็นคลิปล็อกนะครับ ตามที่ผมวงกลมไว้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งฝานะครับ ที่เป็นตัวล็อก ตามที่ผมวงกลมไว้นะครับ เราแกะโครงบนออกแล้วนะครับ ก็ให้ขันน็อตสกรูอีก4ตัวนะครับ จากนั้นถอดสายแพรก่อนนะครับ แล้วก็ถอดโครงครอบเครื่องออกนะครับ ผมจะพามาดูตำแหน่งอะไรนะครับ ในวงจรแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นะครับ เป็นมอเตอร์พัดลมนะครับทำหน้าที่กระจายความร้อนจากฮีตเตอร์นะครับ ไปยังอาหารด้านล่างนะครับ เพื่อให้อาหารสุกสม่ำเสมอนะครับ มอเตอร์พัดลมจะทำงานได้จะต้องมีไฟจ่ายออกจากบอร์ด 220 โวลต์ VAC ต่อมาเลี้ยงขั้วทั้งสองข้างของพัดลมครับ ตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นะครับสองขา เป็นตำแหน่งของฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์คืออุปกรณ์ที่ให้ความร้อนแก่ชิ้นงานนะครับ ฮีตเตอร์จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟ 220 โวลต์ VAC ต่อมาเลี้ยงนะครับฮีตเตอร์ถึงจะร้อน ตัวนี้ฮีตเตอร์จะทำหน้าที่เกี่ยวกับความร้อนเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่ทำให้กระจายความร้อนภายในตัวหม้อนะครับ ก็คือพัดลมนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับที่ผมวงกลมไว้ซึ่งอยู่ด้านในของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งมีพลาสติกคลุมไว้อยู่ ตัวนี้เป็น thermofuse นะครับ thermofuse 2ตัวนะครับ อยู่ด้านใน เป็นฟิวส์ควบคุมอุณหภูมินะครับ ซึ่งถ้าอุณหภูมิเกินนะครับ ฟิวส์2ตัวนี้จะขาดก่อนนะครับ หรือมีการกินกระแสสูงหรือปลั๊กที่บ้านนะครับ ของลูกค้าหลวมนะครับ หรือมีไฟกระซากฟิวส์นี้จะขาดก่อนนะครับ ถ้าฟิวส์2ตัวนี้ขาดนะครับ จะทำให้เกิดอาการไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็ให้เรามาดูฟิวส์ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นะครับเป็น micro switch นะครับเป็นสวิตช์ตรวจสอบในส่วนของถาดทำอาหารนะครับถ้าเราไม่ใส่ถาดทำอาหารตัวนี้จะไม่ทำงานและก็จะไม่ต่อไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์และก็พัดลมนะครับซึ่งฮีเตอร์และก็พัดลมจะไม่ทำงานตำแหน่งนี้นะครับที่ผมจะพามาต่อตรงนะครับ ตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นะครับตัวนี้คือบอร์ด power supply นะครับหน้าที่ของบอร์ด power supply นะครับก็ทำหน้าที่จ่ายไฟไปเลี้ยงแผง display นะครับและก็ทำหน้าที่จ่ายไฟไปเลี้ยงมอเตอร์พัดลมรวมทั้งฮีเตอร์นะครับเพื่อให้เกิดความร้อน ตำแหน่งสายสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ NTC นะครับซึ่งเซ็นเซอร์ NTC นะครับจะต่อเข้าไปด้านในของตัวเครื่องนะครับเพื่อตรวจสอบอุณหภูมินะครับว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้อย่างเช่นเราตั้ง200 องศานะครับตัวเซ็นเซอร์ NTC นี้นะครับจะตรวจสอบว่าอุณหภูมิถึง200 องศาแล้วก็จะป้อนกลับมาที่แผง display นะครับเพื่อให้ในส่วนของแผง display ตัดการทำงานของวงจรฮีเตอร์นะครับ ควบคุมเพื่อไม่ให้อุณหภูมิเกินตามที่โปรแกรมกำหนดนะครับตำแหน่งแผง display นะครับจะอยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ และก็ด้านในนะครับจะมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับตัวนี้เป็นทั้งแผง control แผง display แล้วก็แผง Wi-Fi นะครับอยู่ในตัวนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งมีสายแพรต่อเข้าไปนะครับ หลังจากที่ผมแนะนำ การทำงานต่างๆภายในตัวเครื่องนะครับว่าอะไรแต่ละตัวทำงานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวงจรไฟฟ้าแบบคร่าวๆนะครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับเอาจุดที่สำคัญนะครับ เมื่อเรามีการเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับก็คือไฟ220 โวลต์ VAC นะครับ ไฟส่วนหนึ่งนะครับ จะวิ่งเข้ามาสายสี แดงนะครับตรงฝั่งนี้นะครับผ่าน thermofuse นะครับ thermofuse ที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่บอร์ด power supply นะครับสายสีแดงนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านฟิวส์นะครับตัวแดงๆนะครับด้านในนะครับแล้วก็เข้าไปวงจร switching ด้านในของตัวเครื่องนะครับ ส่วนไฟสายสีน้ำเงินนะครับ สายสีน้ำเงินเข้มนะครับก็จะวิ่งเข้ามา thermofuse เหมือนกันนะครับด้านในนะครับ จาก thermofuse ก็จะเข้ามาสวิตช์ นะครับ micro switch ตรวจสอบในส่วนของถาดนะครับถ้าเราไม่ใส่ถาดนะครับตัวนี้ไฟจะไม่สามารถจ่ายมาฝั่งนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเราใส่ถาดอาหารนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะต่อนะครับต่อวงจรให้ไฟออกมาสายสีขาวได้นะครับไฟสายสีขาวนี้ก็จะวิ่งเข้ามาที่ขาฮีเตอร์นะครับขาฮีเตอร์ขานี้นะครับ ที่ครั้งแรกฮีเตอร์ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าสวิตช์ไม่ทำงาน จากสายสีขาวก็จะวิ่งเข้ามาที่ พัดลมนะครับ พัดลมสายสีขาวฝั่งนี้นะครับ ก็รอการทำงานนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ครบวงจร อีกส่วนหนึ่งนะครับของสายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่บอร์ด power supply เหมือนกันนะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ ถ้าเราวัดไฟนะครับ ก็สายสีแดง นี่นะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงิน จะต้องมีไฟ 220 โวลต์ VAC ต่อมาเลี้ยงนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้เรามาดูเทอร์โมฟิวส์2ตัวนี้นะครับ ด้านในครับ น่าจะขาดนะครับ และมีปัญหานะครับ ถ้าไฟบ้านเรามาปกตินะ หลังจากที่บอร์ด power supply นะครับไล่รับไฟ 220 โวลต์ VAC บอร์ด power supply ด้านในนะครับ ซึ่งวงจรต่างๆ จะทำงานและจ่ายไฟ 5 โวลต์ ตำแหน่ง CN 105 นะครับ ที่เขียนไว้ 5 โวลต์ ตัวนี้ไปเลี้ยงบอร์ด display บอร์ด control ด้านหน้านะครับ ถ้าไม่มีไฟ 5 โวลต์จ่ายออกบอร์ด display ด้านหน้าก็จะไม่ติดนะครับ ก็ให้เรามาซ่อมที่แผง power คือแผงนี้นะครับ แต่ถ้ามีไฟ 5 โวลต์จ่ายออกไปแล้ว บอร์ด control display ด้านหน้าไม่ติดก็ให้ไปซ่อมบอร์ด control display ด้านหน้านะครับ อาจมีปัญหา หลังจากที่แผง display หรือแผง control ด้านหน้านะครับ ได้รับไฟ 5 โวลต์แล้ว แผง display ก็จะติดขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power และเรากดเลือกเมนูประกอบอาหารนะครับ และกด start ก็จะมีคำสั่งนะครับคำสั่งของ มอเตอร์นะครับก็คือ F นะครับ แล้วก็ฮีเตอร์นะครับ มาที่บอร์ด power supply นะครับ เพื่อให้ บอร์ด power supply นะครับ จ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับ แล้วก็พัดลม มาดูตำแหน่งที่ไฟจ่ายออกไปเลี้ยงฮีเตอร์ และก็พัดลมนะครับ ตำแหน่งสายที่ต่อไฟไปเลี้ยงฮีเตอร์นะครับ ก็คือสายสีดำนี้นะครับ ซึ่งจะถูกควบคุมโดยรีเลย์ตัวนี้นะครับ ใช้ในการตัดต่อไฟไปเลี้ยงฮีเตอร์นะครับ ซึ่งจะควบคุมโดยคำสั่ง CPU อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามข้างต้นที่ผม ได้กล่าวไว้นะครับ ไฟจะจ่ายผ่านสายสีดำนะครับ ก็คือสายสีดำเส้นนี้ ซึ่งสายสีดำนะครับ ก็จะจ่ายเข้ามาที่ขาฮีเตอร์นี้นะครับ เมื่อไฟจ่ายมาเลี้ยงฮีเตอร์นะครับ ก็คือสายสีขาวแล้วก็สายสีดำนะครับ วัดตรงนี้จะต้องมีไฟ 220 โวลต์ VAC จ่ายมาเลี้ยงนะครับ ถ้ามีไฟจ่ายมาเลี้ยงแล้ว ฮีเตอร์ไม่ร้อนก็คือฮีเตอร์ขาดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้มีสวิตช์ ตรวจสอบถาดด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ถาดตัวนี้ฮีเตอร์จะไม่ร้อนนะครับ และก็พัดลมจะไม่ทำงานนะครับ มาดูตำแหน่งสายไฟที่ต่อจากบอร์ด power นะครับ เพื่อไปเลี้ยง พัดลมนะครับ ก็คือไปเลี้ยงมอเตอร์พัดลม สายสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้ ตัวนี้จะควบคุมโดย SCR นะครับ ซึ่งอยู่ใต้ปิ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ควบคุมในส่วนของพัดลมนะครับ ซึ่งคำสั่งจะมาจากบอร์ด control หรือ CPU นะครับ สายสีขาวนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่ ขาพัดลมขานี้นะครับ ซึ่งเป็นสายสีขาวขานี้นะ ถ้าวัดเทียบนะครับระหว่าง ขานี้กับขานี้นะครับ ถ้ามีไฟ 220 โวลต์จ่ายมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็พัดลมไม่หมุน ก็แสดงว่ามอเตอร์พัดลมมีปัญหานะครับ ก็ให้ตรวจสอบมอเตอร์พัดลม แต่ถ้าไม่มีไฟจ่ายมาเลี้ยงนะครับ ก็อย่าลืมตรวจสอบในส่วนของสวิตช์ถาดด้วยนะครับ เพราะไฟฝั่งนี้นะครับ ต่อมาจากสวิตช์ถาดนะ ซึ่งเป็นอาการข้างต้นนะครับ ที่ผมพาตรวจสอบ ว่าสวิตช์ถาดมีปัญหานะครับ เมื่อมอเตอร์พัดลมนะครับ แล้วก็ฮีเตอร์ตัวนี้ครบวงจรก็จะทำงานนะครับ เมื่อทำงานไปสักพักหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งอุณหภูมิไว้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ของตัวเครื่องประกอบอาหารประเภทไหนนะครับ การตรวจสอบว่าด้านในของเครื่องนะครับ อุณหภูมิถึงหรือยังนะครับ ตัวนี้ก็จะสาย NTC นะครับ ก็คือสายตัวนี้นะครับ ซึ่งต่อมายังขา CN 105 นะครับ เขียนไว้ว่า NTC นะครับ เพื่อป้อนกลับไปยัง CPU โดยปกติแล้ว NTC นะครับ ค่าความต้านทานจะสูงเมื่อเจอกับความร้อนนะครับ ค่าความต้านทานก็จะลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการควบคุมวงจรนะครับ ว่าให้ค่าความต้านทานเท่าใดประกอบอาหารประเภทไหนนะครับ ซึ่งตำแหน่ง NTC นะครับ ก็จะ ลงมา ด้าน ล่างของเครื่องนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูตำแหน่งด้านในนะครับ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ NTC นะครับ ที่สายตรวจจับอุณหภูมิความร้อน ตำแหน่งตามที่ผมวงกลมไว้เลยนะครับ มาดูตำแหน่งไมโครสวิตช์นะครับ ที่สายตรวจสอบถาดอาหารนะครับ ที่ผมจะพามาแก้ไขปัญหานะครับ สายสีขาวแล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ ให้ต่อถึงกันนะครับ ถ้าใครอยากต่อยังไงก็ได้นะครับ จะวัดกีหรือว่าจะนำสายมาพันกัน หรือจะใช้ลวดพันต่อถึงกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ถ้าอยากจะต่อตรงเพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากที่เราต่อไมโครสวิตช์ตรงไงนะครับ เราก็จะมาประกอบเครื่อง ใส่โครงด้านบนนะครับ ใส่สายแพร จากนั้นเราก็ยึดน็อตสกรูนะครับ4ตัว ใส่ฝาครอบด้านบนนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเทสเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เปิดเครื่องครับ เดี๋ยวเลือกเมนูประกอบอาหารนะครับ กดสตาร์ทครับ ได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบอาหารด้านในได้เหมือนเดิมนะครับ ดึงออกมานะครับ แต่ว่าพัดลมและฮีตเตอร์จะยังไม่หยุดทำงานนะครับ เพราะว่าเราต่อสวิตช์ตรงนะครับ ไม่ให้ตรวจสอบในส่วนของตัวถาดทำอาหารนะครับ เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นยังไง เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ